ขายของใน Instagram ยังไงนะคะ ให้ปังปี 2023 นะคะ มีหลายคนนะคะที่มาถามโค้ชแอ้นะคะว่าโค้ชคะโค้ชครับเนี่ยตอนนี้เป็นมือใหม่ อยากจะมาเริ่มขายของบน Instagram หรือทำมาสักพักแล้วต้องรู้อะไรบ้างนะคะสำหรับใครที่วันนี้เนาะทำ IG แล้วรู้สึกว่ามันยากขึ้น แล้วก็มันไม่ค่อยปังแล้วหรือใครที่เป็นมือใหม่นะคะ ที่อยากจะมาสร้างตัวตนอยากมาขายของบน IG เนี่ยวันนี้โค้ชแอ้มาสรุปให้กับทุกๆคนว่าตอนนี้เทรนด์ปีนี้สิ่งที่เราต้องทำสิ่งที่เราต้องรู้นะคะ ว่าถ้าเราอยากขายของให้ปังเนี่ยอยากจะมาขายของให้ได้ยอดหลักแสนหลักล้านเนี่ยบน IG เนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้าง วันนี้มาทำคลิปตอบให้กับทุกคนนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังนะคะ ใครที่ฟังโค้ชแอ้มาครั้งแรกนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องโค้ชแอ้ไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคนะ ในการทำออนไลน์ที่แบบ shortcut ให้กับคนที่เริ่มใหม่หรือคนที่ทำมาแล้วอยากจะรู้ อยากจะอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆ อัปเดตว่าเทรนด์ใหม่ๆนะคะ ในการทำออนไลน์เป็นยังไงบ้างนะโค้ชแอ้มาสรุปให้ฟังแบบทุกอาทิตย์เลยนะคะ ทุกคนอย่างน้อยทุกอาทิตย์โค้ชแอ้จะมารวบรวมให้กับทุกคนนะ อย่าลืมกดติดตามทุกคนโค้ชแอ้ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่เราที่เป็น พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ แต่หลาย ๆ คนจะชอบคิดว่าตัวเองเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ แต่โค้ชแอ้จะบอกเลยนะว่า คุณไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ตอนนี้คุณจะต้องเป็น นักธุรกิจออนไลน์นะคะ เพราะว่าอะไรปี 2023 โค้ชแอ้ต้องบอกเลย พอหลังจากที่โควิดหายไปใช่ไหมทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นออฟไลน์คนมาทำออนไลน์เยอะขึ้น แล้วก็ทุกคนเนี่ยแทบจะมาทำออนไลน์มาก ๆ เลยนะคะทำให้วันนี้ถ้าเราจะมาขายของใน Instagram ขายของใน IG หรือโซเชียลแพลตฟอร์มอื่นนะคะโค้ชแอ้ต้องบอกเลยว่า คุณต้องคิดแบบนักธุรกิจนะคะทุกคน เพราะว่าอะไรหลายคนนะที่คิดว่าการทำ IG ก็คือเพียงแค่โพสต์แล้วก็ขายเลยนะคะ ซึ่งโค้ชแอ้บอกเลยว่ามันไม่ได้แล้วนะคะทุกคน มันไม่เหมือนเมื่อ 4-5 ปีแล้วที่คู่แข่งไม่มีคู่แข่งน้อยนะคะ หรือในธุรกิจของคุณเนี่ยยังไม่มีคนทำแต่ปีนี้โค้ชแอ้จะบอกเลยว่า ถ้าเราจะมาขายของใน IG เนี่ยคุณต้องมีกลยุทธ์ขั้นสุดนะ ต้องพูดขีดเส้นใต้เลยนะ ต้องมีกลยุทธ์ขั้นสุดนะคะ สิ่งที่คุณต้องรู้เลยใน 3 สิ่งนะ ใน 3 สิ่งนะ ใน 3 สิ่งที่คุณจะต้องรู้เลยนะคะ เกี่ยวกับการทำ IG ทำยังไงให้คุณได้ยอด ทำยังไงให้คุณขายได้บน Instagram นะคะทุกคน อันดับแรกเนี่ยก็คือสินค้าโค้ชแอ้ต้องเน้นคำนี้ เพราะว่าหลาย ๆ คนที่มาปรึกษา consult กับโค้ชแอ้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้ายิ่งเราเป็นมือใหม่โค้ชแอ้ต้องพูดเลยว่าคุณต้องแตกต่างกับเจ้าเดิม เหมือนวันนี้โค้ชแอ้เนี่ยมาทำออนไลน์ใช่ไหม เป็นโค้ชเป็นครูเนี่ยมาทำแบบ3ปีแล้ว แต่ทำไมโค้ชแอ้ถึงแบบมาไวไปมาไวแล้วไม่ใช่ไปไว มาไวแล้วก็คนรู้จักเยอะในกลุ่มของการทำ IG เพราะว่าอะไร เพราะว่าโค้ชแอ้เลือกสิ่งที่แตกต่าง ถ้าวันนี้เราเป็นคนใหม่ เราทำสิ่งไม่ใช่สินค้าใหม่ เรามาขายของใหม่ เรามาเริ่มใหม่เนี่ย สิ่งที่มันจะทำให้คุณน่ะสามารถขายได้ก็คือสินค้าของคุณต้องแตกต่าง เวลาที่คนมาปรึกษาโค้ชแอ้ โค้ชแอ้จะบอกเลยว่า วันนี้ ถ้าสมมติคุณเป็นสินค้าอะไรก็ตามที่วันนี้เข้ามาทำออนไลน์เนี่ย โค้ชแอ้จะถามว่าเราแตกต่างจากคู่แข่งตรงไหน นะคะ สิ่งที่เราต้องรู้เลยนะ โค้ชแอ้ต้องแอบให้การบ้านทุกคนก็คือ วันนี้ถ้าเราจะมาขายของในออนไลน์ ธุรกิจที่คนทำเยอะๆนะคะ ใน IG ที่โค้ชแอ้เห็นก็จะเป็นพวกแฟชั่นใช่ไหม แฟชั่น แล้วก็พวกความสวยความงามสกินแคร์เนี่ย อันนี้เป็นอันดับต้นๆที่ทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะทุกคน แต่สิ่งที่จะทำให้คุณสามารถขายได้นะ คุณต้องแตกต่าง เหมือนวันนี้โค้ชแอ้ก็ทำแบรนด์ของตัวเอง Air Glow ใช่ไหมคะ โค้ชแอ้รู้เลยว่าคนที่ทำ ธุรกิจในแบบสกินแคร์เนี่ยใน IG เนี่ยเยอะมากๆ คู่แข่งก็เยอะมากๆ โค้ชแอ้จะต้องดึงอะไรบางอย่างที่มันเป็นตัวตนของโค้ชแอ้ออกมา โค้ชแอ้ก็ต้องทำการบ้าน อันนี้ต้องบอกเลยโค้ชแอ้ก็ทำการบ้านมาเหมือนกันว่า เอ้ยทำยังไงให้สิ่งที่โค้ชแอ้พยายามจะสื่อสารไปแบรนด์ของโค้ชแอ้เนี่ย สินค้าของโค้ชแอ้เนี่ยแตกต่างตรงไหน โค้ชแอ้ก็ไปทำการบ้าน research กว่าจะได้ product ตัวที่โค้ชแอ้กำลังจะ launch มาเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 6 เดือนเลยนะทุกคน คือคิด concept คิด product หาโรงงานอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ระยะเวลาเหมือนกันแล้วก็พยายามคิดว่าเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้สินค้าเราแตกต่าง สิ่งที่จะแตกต่างได้นะ สิ่งที่โค้ชแอ้ได้เปรียบนะ ที่โค้ชแอ้มาทำแบรนด์ก็คือคนรู้จักโค้ชแอ้ใน IG แล้ว เพราะว่าอะไรโค้ชแอ้ทำ personal branding บน Instagram ถ้าวันนี้ แม้ผู้ติดตาม IG ของอันใหม่ของโค้ชแอ้ใช่ไหม มันน้อย แต่ สิ่งที่คนจะจำโค้ชแอ้ได้ก็คือใน IG หลักที่โค้ชแอ้เป็นโค้ชครูสอนอยู่ก็คือการที่โค้ชแอ้เนี่ยสร้าง personal branding ของตัวเองก่อน สร้าง personal brand ก่อน แล้วโค้ชแอ้ถึงมาทำสินค้า สร้างการจดจำก่อน สร้างเครดิตของตัวเองก่อนนะคะ ให้ คนรู้จักเรา เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาที่คนที่มาเรียนกับโค้ชแอ้ โค้ชแอ้จะถามเลย ส่วนมากเขาก็บอกว่าเวลา search หาเรื่องพูดสอน Instagram เนี่ย ส่วนมากก็เจอโค้ชตลอดใน IG ก็คือโค้ชก็จะเป็นอันดับ1ใน3เลย เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย คือถ้าเราสร้างตัวตน คุณก็จะสร้างความเชื่อใจให้กับคน โค้ชแอ้เนี่ย test มาแล้วนะคะ เรื่องการยิง ad ต้องบอกเลยว่าโค้ชแอ้ test ad ดูว่าเอ้ยยิง account ใหม่เป็นยังไงบ้าง โค้ชแอ้ใช้งบน้อยมากนะทุกคน หลักร้อยแต่ได้ยอดแล้ว ก็คือสิ่งที่โค้ชแอ้ต้องบอกว่าก็คือสินค้าเราต้องแตกต่าง เราต้องมีแบรนด์ตัวตน แล้วก็ที่สำคัญต้องบอกทุกคนเลยนะ ถ้าคุณแบบใหม่ทุกอย่าง ตัวตนก็ยังไม่มีอะไรก็ยังไม่มีนะ ถ้าคุณโค้ชแอ้เจอส่วนมากเนี่ยคนที่มาทำ Instagram เนี่ยเราก็หวังว่าเราจะขายแพงได้ใช่ไหมคะ อันนี้คือคิดถูกแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าถ้าสมมติคุณไม่ขายแพงเนี่ยคุณค่า ad คุณแพงมากโค้ชแอ้ต้องบอกเลยว่า อย่างน้อยเนี่ยคุณต้องคิดต้นทุนสินค้า ถ้าคุณมาขาย 390 โค้ชแอ้บอกเลยว่าคุณอยู่ไม่รอด ถ้าคุณจะขายสินค้า 390 คุณต้องมีต้นทุนไม่ถึง100อันนี้คือจากใจเพราะว่าโค้ชแอ้ก็เป็นคนทำแบรนด์อยู่ ก็เลยต้องบอกทุกคนว่าถ้าวันนี้อยากจะมาขายราคาที่ไม่สูง คุณต้องมีต้นทุนที่น้อย คุณต้องทำ volume เยอะ หรือคุณต้องขาย 1 แถม 1 เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าคุณน่ะมายิง ad ต้นทุนการยิง ad ตอนนี้โค้ชแอ้ต้องบอกเลยนะ คือคุณคิดไปเลยเพราะว่ามันจะต้องมีค่ายิง ad ค่าเสียเวลาเรา test ad set ad เนี่ยมันอยู่ที่ 200 บาท ให้ทุกคนใส่ค่า cost ตรงนี้ไปโค้ชแอ้ก็ใส่ในตรงนี้นะสินค้าของโค้ชแอ้เหมือนกัน เพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยหลาย ๆ คนที่มาทำออนไลน์ขายถูกจริง แต่ทำไมขายไม่ได้ ใน TikTok เยอะโค้ชแอ้เจอมาเยอะมาก ๆ คนที่ขายถูกใน TikTok เนี่ยตอนนี้ตายกันหมดนะ เพราะว่าอะไรไม่ว่าจะเป็น ก่อนหน้านี้โค้ชแอ้เจอ ช่วงแรกเนี่ยคนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์น้องๆที่มาเป็นตัวแทนเนี่ยโอ้โหมาติดตามเยอะมากเลยนะ ก็ช่วงนั้น IG ก็ยังมีคนทำอยู่ แต่ตอนนี้ถ้าใครโค้ชแอ้จะบอกเลยคนที่มาทำสกินแคร์นะ แล้วก็มาทำพวกอะไรอาหารเสริมเนี่ยตอนนี้นะเหมือนใน IG ตอนนี้น้อยลงเยอะนะ เพราะอะไรเขาไปมุ่งตัดราคากันใน TikTok Shop โค้ชแอ้ไม่ได้blame คนที่ทำใน TikTok Shop นะ แต่โค้ชแอ้จะบอกว่า ตอนนี้ เริ่มมีหลายแบรนด์เริ่มกลับมาใน Instagram แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าใน TikTok Shop เนี่ยถ้าจะขายใน TikTok ก็คือคุณต้องทำ TikTok Shop เท่านั้น ถ้าจะไม่มีตะกร้าอย่างเงี้ย แล้วก็ค่าภาษีค่าต่างๆนะ คุณอย่าลืมว่าคุณมีเขาเรียกว่าอะไร นอกจากค่าที่เราทำ TikTok Shop อย่างเงี้ย เราก็ต้องเสียตังค์หลายอย่างนะคะทุกคน คือส่วนมากเนี่ย คุณเคยได้ยินใช่ไหม คนที่ขายดีอ่ะ แต่แบบว่าล้มละลายอะไรอย่างเงี้ย คือขายดีแล้วก็แบบขายดีมาก ขายถูกมาก แต่ทำไมอยู่ไม่ได้ เพราะว่านี่แหละ เพราะว่าเขาไม่ได้วางแผนเรื่อง เราจะต้องมีภาษีอีกนะทุกคน มีภาษี นอกจากเราจะต้องเสียภาษีเรื่องกำไรความก้าวหน้านะ ถ้าธุรกิจของเราแบบสมมติ1.5 ล้าน 2 ล้านเนี่ยปุ๊บเนี่ย คุณต้องวางแผนเรื่องภาษีด้วยเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่ยื่นภาษีนะทุกคนก็มีลูกศิษย์หลายๆคนที่ยอดถึง 1.5 ล้านเนี่ยก็มาถามโค้ชแอ้เหมือนกันก็ เขาก็บอกว่าช่วงนี้คือก็มีแบบ ใบเตือนมาเหมือนกันอันนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสเรื่องนี้ด้วยเรื่องต้นทุนเรื่องสินค้าของคุณนะถ้าวันนี้คุณจะวางแผนที่จะมาเป็นนักธุรกิจทำธุรกิจออนไลน์จริงๆเนี่ยคุณต้องรู้ทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องบัญชีภาษีต้นทุน ทำ branding การยิง ad คือองค์ประกอบของการที่คุณจะทำยังไงก็ได้ให้คุณสามารถทำธุรกิจออนไลน์รอดเนี่ยคุณต้องรู้ทุกอย่างนะคะทุกคน ดูเหนื่อยนะแต่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับครั้งแรกครั้งแรกเราอาจจะต้องมีแบบถ้าสมมติใครที่ทำธุรกิจ sizing ที่ประมาณสัก ไม่ถึงล้านเนี่ยเราสามารถจ้าง outsource ได้แต่ว่าถ้าสมมติจากล้านไปถึง10ล้านเนี่ยคุณอาจจะต้องเริ่มสร้างทีมนะคะทุกคน อันนี้คือโค้ชแอ้ก็จะให้ guideline กับลูกศิษย์หลายๆคนนะเพราะว่าคนที่มาเรียนprivate กับโค้ชแอ้เนี่ยคือเขาเริ่มมาสักพักแล้วแล้วก็แบบยอดแบบหลักล้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังทำเองทุกอย่างเขาก็บอกโอ้โหโค้ชเนี่ยต้องมาทำคอนเทนต์ต้องมาทำนู่นทำนี่บัญชีก็ต้องทำนู่นนะโค้ชแอ้ก็เลยต้องพยายามบอกทุกคนว่าคุณต้องพยายามเซต นะคะ position ของตัวเองว่าอันไหนที่เราทำเองอันไหนที่เราให้คนอื่นทำได้เรื่องภาษีเรื่องบัญชีอย่างเงี้ยเราอาจจะหาคนช่วยได้แต่สิ่งที่คุณต้องโฟกัสอันนี้เลยนะคะก็คือเนี่ย3สิ่งเนี้ยที่คุณต้องโฟกัสเองก็คือสินค้าของคุณ branding ของคุณแล้วก็สร้าง personal brand รวมถึงนะการยิงแอดคุณต้องรู้คุณอาจจะยิงแอดเองในช่วงแรกแต่ว่าคุณอาจจะสร้างลูกน้องมายิงแอดในอนาคตอันนี้ก็เป็นก็ได้นะคะทุกคนให้ทุกคนเนี่ยรู้แค่3สิ่งนี้นะ ถัดมา พอเรารู้คอนเซปต์และของการขายของในการทำออนไลน์และสิ่งถัดมาที่คุณต้องรู้ก็คือการที่คุณจะต้องทำกลยุทธ์นะคะในการทำออนไลน์ กลยุทธ์แรกก็คือการทำกลยุทธ์การขายใช่ไหมกลยุทธ์การขายของคุณก็คือการทำ funnel เวลาที่คนที่มาเรียนกับโค้ชแอ้โค้ชแอ้จะพยายามพูดถึง funnel มันก็คือกลวยการขายที่หลายๆคนรู้นะคะก็คือเวลาที่เราเนี่ยจะสร้างยอดขายมาใน1ออเดอร์หรือว่าใน1เดือนของเราเนี่ยโค้ชแอ้จะให้ลูกศิษย์ทุกคนนะทำกลวยขึ้นมาแล้วก็มาตั้งโจทย์อันนี้มันเป็นเหมือนโจทย์ว่าเดือนนี้คุณอยากจะขายยอดขายอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะว่าถ้าสมมติคุณ set funnel ของคุณดีคุณจะรู้ว่าสมมติเดือนนี้เป้าหมายของคุณอยู่ที่ 1,000 ออเดอร์สมมติ 1,000 ออเดอร์นะ แต่ว่าคุณ 1,000 ออเดอร์ ใน 1,000 ออเดอร์เนี่ย คุณจะต้องรู้เลยว่าคุณจะต้องมีค่า ad อยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าคุณรู้คุณจะสามารถเซตค่า ad ของคุณได้นะคะ ก็คือใน step แรกคือ step นี้ก็คือ 100,000 เนี่ยหมายถึงว่าถ้าคุณทำ IG Feed ทำ Bio แล้วก็ทำ Bio นะ 3 สิ่งนี้นะ ก็คือเป็น 3 เขาเรียกว่าอะไร เป็นพีระมิดของการทำ Instagram นะ ที่โค้ชแอ้เคยบอกไว้นะคะ ในเรื่องการทำ Instagram ก็คือสิ่งที่สำคัญก็คือในพีระมิดก็คือ Instagram Feed นะ แล้วก็ Bio คุณมาทำอะไร คุณขายอะไร รูปคุณต้องมีธีมมีสีนะคะ เพราะว่าใน IG เนี่ย คนจะซื้อของจากอารมณ์ค่อนข้างเยอะ ถ้าสีทำไมโค้ชแอ้ถึงอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้สีใช้ธีม เพราะว่า ธีมสีเนี่ยมันจะช่วยเขาเรียกว่าอะไรอะทำให้อารมณ์ของคนเนี่ยซื้อของง่ายโดยเฉพาะผู้หญิง โค้ชแอ้เลยบอกคนที่มาเรียนกับโค้ชแอ้ส่วนมากก็คือต้องมีธีมมีสี เพราะว่าสีหรือ ตัวหน้าฟีดของคุณเนี่ยมันจะช่วยในการตัดสินใจของคนได้มากขึ้น ลูกศิษย์ของโค้ชแอ้ส่วนมากนะที่มาเรียนกับโค้ชแอ้เนี่ยโค้ชแอ้ไปเช็คหมดเนี่ยคือแบบ ถ้าทุกคนรู้ว่าเป็นลูกศิษย์ของโค้ชเนี่ยใน IG เนี่ยจะรู้เลยว่าหน้าฟีดเขาจะไม่รก IG เขาจะสวยทุกคน เพราะว่ามันจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถสร้างแบรนด์ สร้างตัวตนได้ง่าย แล้วมันทำให้คุณดูน่าเชื่อถือ เหมือนวันนี้ถ้าสมมติ คุณอยู่ใน ห้างพารากอน คุณต้องตกแต่งร้านให้สวยให้ดี เพราะว่าอะไร เพราะอย่างน้อยมันก็เป็นกฎของ ห้างพารากอนใช่ไหมเราเป็นแบรนด์เนมอ่ะ เราต้องทำตัวเป็นแบรนด์เนม คุณเคยเข้าไปในแบรนด์เนม ร้านแบรนด์เนมไหม แล้วร้านมันดูรกนู่นนี่นั่น ขนาดโค้ชแอ้นะ ชอบซื้อเสื้อผ้าที่ซาร่าใช่ไหมคะ ซาร่าเนี่ยโค้ชเคยเจอพวกคนที่เป็นดีไซเนอร์ คนที่เป็นดีไซเนอร์เขาเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนธีมตลอดเวลาเลยนะ เพื่ออะไร เพราะโค้ชแอ้เคยไปถามเขา เขาบอกว่าแบบจะได้แบบสมมติสินค้าใหม่สินค้าเก่าเข้ามาปุ๊บเนี่ย สมมติเข้ามาในช็อปของเขาเนี่ย เขาจะรู้เลยว่าอันไหนเขาอยากจะดันสินค้าอันไหนสายตาของคนอยู่ที่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย การวาง layout สำคัญมากๆ มันช่วยให้สมมติถ้าสินค้าคุณขายไม่ดี คุณไปวางในตำแหน่งที่คนเห็นเยอะๆคุณก็โซเอาได้ อันเนี้ยคือโค้ชเคยคุยกับคนที่เขาเป็นดีไซเนอร์ เขาจะบอกอย่างนี้เลย โค้ชทำให้โค้ชบอลรู้สึกว่า ซึ่ง เราไม่ได้มีหน้าร้าน แต่สิ่งที่เราต้องลงทุนอย่างน้อยเนี่ย คนเห็นฟีด IG ของคุณสวยเนี่ย เขาก็จะมองแล้วว่าร้านคุณเป็นร้านที่ดูตั้งใจ มีความตั้งใจ มีความใส่ใจ ในสินค้าของคุณ มันมองไม่ได้ไปถึงหมดเลย มันมองถึงเรื่องแบรนด์ มันมองถึงเรื่องการที่เจ้าของร้านเจ้าของแบรนด์เป็นยังไงบ้าง มันเลยสำคัญนะคะ แล้วก็ให้คุณเนี่ยยิงแอดโดยใช้ Profile View นะคะ ทุกคนที่คุณแอดจะบอกไปเนาะ แล้วก็เราอาจจะใช้ Google Trend แล้วก็ Test Content ไปในช่วง step แรกนะคะทุกคน อันนี้คือ step แรกของอันนี้นะ เพียงแค่กรวยแรกนะ เพราะว่าถ้าเป็นวิธีการนี้โค้ชแอ้บอกไปเนี่ย มันจะทำให้ค่า ad คุณถูกลงแน่นอนนะคะโอเค กรวยที่ 2 ถัดมานะ พอคุณปั้น IG ของคุณเสร็จแล้ว คุณยิงแอดใน step แรกแล้วก็คือ Profile View อันถัดมา คุณจะ retarget ใน 10,000 คนนี่100,000 คนใช่ไหมคะ ยอดมันก็ลดลงก็คือจากการ retarget ก็คือสิ่งที่โค้ชแอ้จะบอกทุกคนก็คือให้คุณเนี่ยยิงแอดแบบใช้ Facebook ตัว Ad Manager นะคะทุกคน หลายๆคนเนี่ยที่ยิงแอดไปใน IG แล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จ แล้วก็ยิงแอดไปแล้วรู้สึกว่าคนยังไม่ซื้อเนี่ย เพราะว่าอะไร เราไม่ได้ทำกรวย เราไม่ได้ทำคอนเทนต์ที่คน เป็นลูกค้าของเรา เราส่วนมากเราทำคอนเทนต์ เราชอบยิงคอนเทนต์ที่คนที่เราอยากยิงอะ เราอยากทำคอนเทนต์ที่เราอยากทำ ส่วนมากคนจะเป็นแบบนั้นเยอะมากๆ เราต้องรู้ว่าลูกค้าของเราต้องการอะไร เราต้อง test คอนเทนต์แล้วก็เอามา retarget นะคะ retarget โดยใช้ Ad Manager ก็คือที่โค้ชแอปพยายามบอกทุกคนก็คือ เวลาที่เราจะยิงแอดเราต้องเชื่อมบัญชีนะคะ ก็คือเราต้องใช้คอนเทนต์ที่เป็น reel แล้วเราก็เลือกคนที่มี engagement save post นะคะ ถัดมา <coughs> ขอโทษทีค่ะหมื่นนี้นะคะหมื่นก็คือ เราอยากจะได้คนในหมื่นนี้เริ่มเป็นคนที่เข้าใจแบรนด์รู้จักแบรนด์เราเยอะแล้วนะคะ ก็คือเราก็จะโปรโมทแบบใช้ Retarget Ad Manager อันนี้ก็คือเป็นกรวยอันสุดท้ายแล้ว ก็คือเราจะเน้นโพสต์ขายแรงแล้ว อันนี้เราเริ่มรู้แล้ว เพราะว่าเขาผ่าน 2 ช่องนี้มาแล้วนะคะ ทุกคนเขาผ่าน 2 ช่องนี้มาแล้วนะคะ ก็คือเราก็สามารถยิงแบบโปรโมท retarget อันนี้คือขายแรงได้แล้ว เพราะว่าเขาเข้าใจเราได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเราเนี่ยไปยิงอันนี้ ก่อนนะคะทุกคน แล้วยิง step แรกก็คือใช้ DM เลยเนี่ย รับรอง คุณยิง DM ไปค่ายิงแอด DM แพงกว่ายิงแบบ Profile View เนี่ย คุณก็ไม่ได้ยอดแถมค่าแอดคุณแพง หลายๆคนเนี่ยจะชอบแบบไม่รู้ step อะทุกคนยิงแอดแบบไม่รู้ step ทำ IG แบบไม่รู้ step นะคะ ก็จะ งบคุณก็จะสูง แล้วคุณก็ยิงแอดแล้วไม่ค่อยได้ยอด ค่าแอดคุณก็แพงด้วยนะคะ นี่แหละคุณต้อง step ถัดมาคุณต้องทำแบบนี้นะคะ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็คือสำคัญมากๆทุกคน ปีนี้โค้ชแอ้ อยากจะให้ทุกคนนะ ถึงแม้คุณจะไม่ได้มาลงเรียนกับโค้ชแอ้ในคอร์สออนไลน์หรืออะไรก็ตามนะคะ สิ่งที่คุณมาเป็นคนติดตามหรือคุณได้ยินจากคลิปนี้นะโค้ชแอ้ต้องบอกทุกคนเลยนะ อีก 2 ปีข้างหน้าการยิงแอดจะยากมากขึ้น สิ่งที่เป็นภารกิจของคุณที่ถ้าวันนี้คุณอยากยังไงคุณต้องทำออนไลน์ คุณจะต้องอยู่อีก 10 ปี 20 ปีที่คุณจะต้องทำออนไลน์แล้วนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำเลย คุณต้องสร้างการซื้อซ้ำให้ได้มากที่สุด ทำไมหลายๆคนเนี่ยที่โค้ชแอ้บอกว่าพอยิงแอด IG แล้ว โค้ชแอ้จะให้มาเรียน ยิงแอด LINE OA ด้วย เพราะว่าปีนี้การเก็บฐานลูกค้าการทำ CRM นะคะสำคัญมากๆก็คือการที่คุณสร้างการซื้อซ้ำจากลูกค้า 1 คน เพราะว่ากว่าที่เราเนี่ยจะได้ลูกค้ามา 1 คนนะ มันจะยาก แต่ถ้าเราสร้างการซื้อซ้ำนะคะ จากลูกค้าคนเดิมเนี่ย จาก 1,000 คนเนี่ย คุณอาจจะได้ยอดเป็นล้านได้จากการซื้อซ้ำ แล้วก็มันจะกลับไป ตรงนี้ด้วยที่โค้ชแอ้บอกว่าคุณต้องสร้างการซื้อซ้ำนะคะ ถ้าคุณอยากจะขายดีบน IG ปีนี้ก็คือคุณต้องทำสินค้าที่เราสามารถสร้างการซื้อซ้ำได้ คุณต้องทำระบบ Member คุณต้องมี telesale คุณต้องทำ CRM คุณต้องยิงแอดไลน์ คุณต้องเอาลูกค้ามาอยู่ในไลน์ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถอยู่รอดได้ เพราะการยิงแอดต่อหัวหนึ่งเนี่ยที่โค้ชแอ้บอกไปเห็นไหม กว่าคนจะเข้ามาเป็นลูกค้าของคุณใน1ออเดอร์เนี่ยอยู่ที่200 บาท แล้วสินค้าของเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ เราจะยิงแอดหาคนใหม่ๆเรื่อยๆเนี่ย มันก็เป็นการลงทุนที่ดี แต่ตอนนี้ถ้าคุณจะให้ดีเนี่ยโค้ชแอดจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเอาลูกค้ามาเก็บอยู่ในไลน์นะคะ นี้อยากจะฝากทุกคนไว้เลยว่า ถ้าวันนี้อยากจะมาขายของใน Instagram เนี่ย คุณต้องรู้ funnel นี้นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ ที่โค้ชแอร์เนี่ยเอาไว้สอนนักเรียน แต่ว่าถ้าเป็นในคอร์สของโค้ชแอร์เนี่ยโค้ชแอร์จะมา detail เลยว่าอย่างเช่นเนี่ยเราจะทำ funnel อันนี้เราจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะ ในการทำแล้วยิ่งคนที่มา coaching กับโค้ชแอร์เนี่ยโค้ชแอร์จะเจาะให้เลยว่า เวลาที่เราจะทำ funnel เนี่ยทำยังไงให้คนมาซื้อของของคุณอย่างเงี้ยมันจะต้องมีอะไรบ้างคุณต้องทำโพสต์ขายยังไงบ้างคุณต้องเขียนอะไรบ้างคุณต้องรู้อะไรบ้างอย่างเงี้ยนะรวมถึงนะเวลาที่คนมาเรียน private เนี่ยโค้ชแอร์จะดูเรื่อง คู่แข่งให้นะคะก็ถ้าใครสนใจนะที่อยากจะลงเรียนกับโค้ชแอร์นะคะสามารถทัก LINE OA นะใต้ลิงก์ของ คอมเมนต์ได้เลยนะคะหรือใครที่วันนี้เนาะอยากจะลงเรียนคอร์สออนไลน์คอร์สยิงแอดนะ คอร์ส IG ของโค้ชแอร์มีทั้งหมด3คอร์สนะคะทุกคนคอร์สปั้น IG คอร์ส Reel แล้วก็คอร์สยิงแอดนะคุณสามารถลงทั้ง3คอร์สนี้ได้เลยนะคะทุกคนเพราะว่าในแต่ละคอร์สเนี่ยมันจะมี detail โค้ชแอร์เลยแยกนะคะแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าอยากยิงแอดชอบยิงแอดเลยก็สามารถเรียนยิงแอด IG ของโค้ชแอร์ได้เลยนะคะแต่ถ้าสมมติคนที่มาเรียน โรงเรียนสักตั้งแต่ปั้น IG เลยรวมถึงแบบทำแบบยิงแอดเลยเนี่ยก็ส่วนมากก็ทีมงานโค้ชแอ้ก็จะบอกทีมงานว่าเนี่ยถ้าสมมติลูกศิษย์มีกำลังอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้มาเรียนแบบเจอตัวเพื่อเราจะได้มาปรึกษากันเพราะจะเป็นการเริ่มต้นได้แบบดีเลยนะคะทุกคนโอเคสำหรับใครที่มีคำถามนะคะสามารถทัก LINE OA ของโค้ชแอ้มาได้เลยรวมถึงนะคะทิ้งคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนี้นะคะโอเคสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องโค้ชแอ้ไว้นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคในการทำออนไลน์แบบง่ายๆนะคะแล้วก็เข้าใจง่ายด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ